ได้จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติพร้อมเปิดบ้านวิชาการวชชยะลา เผยแพร่ผลงานการศึกษาสร้างโอกาสสร้างอาชีพเพื่อชุมชนอย่างยั่งยืน โดยการจัดงานในครั้งนี้ค่ะมีการเปิดบ้านวิชาการวชชยะลา เพื่อเผยแพร่ผลสำเร็จการจัดการศึกษาในรูปแบบวิทยาลัยชุมชน สร้างโอกาสทางการศึกษาพัฒนาทักษะอาชีพ และส่งเสริมการการมีงานทำให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยมีนายสุพจน์รอดเรือง ณ หนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีเปิด ด้านนางลัคนา ยานพาดผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลาค่ะกล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากชุมชน สถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงครูภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ที่ร่วมเป็นกรรมการตัดสินและให้ความรู้ในกิจกรรมต่างๆ โดยวิทยาลัยชุมชนยะลาค่ะยึดหลักการศึกษาสำหรับทุกคน เปิดโอกาสให้ผู้ขาดแคลนการศึกษา ในระดับอุดมศึกษาค่ะได้เรียนหลักสูตรอนุปริญญาและฝึกอาชีพ พร้อมทั้งส่งเสริมการวิจัยนวัตกรรมชุมชน บำรุงศิลปะวัฒนธรรมและบริการวิชาการเพื่อพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถร่วมงานได้ที่สนามโรงพิธีช้างเผือก ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะ